จะอธิบายถึงเรื่องธรรม ธรรมเป็นของกว้าง ที่พูดย่นย่อลงมาก็คือ รูปธรรมนามธรรม ที่เข้ามาถึงตัวของเรา ตัวของเรานี่แหละคือรูปธรรมนามธรรม เมื่อขยายออกไปจากนี้ ที่เรียกว่าขันธ์ห้าก็เรียกว่าธรรมขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียกว่าธรรมขันธ์ ขยายเข้าไปเป็นอายตนะหก ภายในหกภายนอกหก ก็เรียกว่าธรรมอีก ธรรมายตนะ ผัสสะ คืออากาศคือว่า อายตนะภายนอกกับภายในกระทบกัน เรียกว่าผัสสะ เกิดขึ้นแล้วเกิดความรู้ขึ้น เรียกว่าวิญญาณ ผัสสชาเวทนา อันนั้นก็เป็นธรรมอีก <coughs> ทำไมจึงเรียกว่าธรรมถึงไม่เรียกในที่นี้ก็ไปเรียกที่อื่น สัมผัสชาเวทนา สัมผัสเกิดความรู้สึกขึ้นเป็นเวทนา ก็เวทนาก็อยู่ในขันธ์ห้าแล้ว สุขทุกข์อุเบกขาเรียกว่าธรรมขันธ์ นอกจากนั้นอีก กิเลสทั้งหลายที่ออกจาก อายตนะ ผัสสะ ถูกต้องแล้วเกิดความทะเยอทะยานดิ้นรนเรียกว่าตัณหา อุปทาน ก็เป็นธรรมด้วยกันทั้งนั้น กุศลทั้งหลายที่พากัน ประพฤติปฏิบัติอยู่ ทั้งหมดที่เรียกว่ากุศลธรรม อกุศลก็ยังเรียกอกุศลธรรมอีกเหมือนกัน มาพูดถึงเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พูดเฉพาะในรูปของเรา ที่เรียกว่า ชราพยาธิมรณะโสกะปริเทวทุกขโทอุปายาส ก็เป็นธรรม ธรรมอะไรคือสัจธรรม ได้แก่ทุกขสัจ พูดเฉพาะทั้งเรื่อง ชราธิ ธรรมพยาธิธรรมมรณธรรม ก็จำพวกธรรมด้วยกันทั้งนั้น มันกว้างขวางมาก <coughs> พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารู้จักธรรมเราปฏิบัติก็ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติเอาหรือ ไม่ใช่ปฏิบัติเอา ปฏิบัติให้รู้ธรรม เห็นธรรม ที่เราปฏิบัติเพื่อให้รู้ธรรมเห็นธรรม ที่พูดกันโดยส่วนมากว่า บรรลุธรรม ธรรมมีอยู่แต่เราไม่เห็น เราไม่รู้ เราไม่เข้าใจถึงเรื่องธรรม จึงไม่ทันถึงธรรมที่จริงเราอยู่กับธรรมนั่นแหละ ยืนเดินนั่งนอน อิริยาบถทั้งสี่ อยู่ด้วยธรรมทั้งนั้น ธรรมทั้งหลายเหล่านี้พระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นให้เรารู้ เรายังไม่รู้ไม่ทันเห็นเพราะเหตุที่เรายังไม่ได้ปฏิบัติให้เข้าถึงธรรม เหตุนั้นจึงต้องปฏิบัติ ที่จะให้ถึงธรรมก็ต้องมีรากฐานภูมิ ฐานที่จะให้ธรรมตั้งอยู่ ธรรมที่จะตั้งอยู่ได้มันต้องมีรากมีฐานมีภูมิที่ตั้ง กายเนี่ยเป็นที่ตั้งของธรรมจริงแล้ว เป็นธรรมอยู่จริงแล้ว แต่ว่า ปัญญาคือความรู้ แจ้งเห็นจริงในธรรมยังไม่ทันมี เหตุนั้นเราจึง มาฝึกฝน บ่ให้ที่ตั้งของปัญญา ไม่ใช่ปัญญาเกิดที่กาย ผู้จะให้เกิดปัญญาคือจิตเป็นคนรู้คนเห็น กายนี่มันไม่มีอะไรหรอกเป็นสักแต่ว่าธรรม จิตก็เป็นสักแต่ว่าธรรมแต่เรามาหัดปัญญา คือหัดจิต ที่เป็นธรรมนั่นน่ะ ให้มัน มีรากฐานตั้งมั่น แล้วปัญญาจึงจะเกิดจากอันนั้น ในที่นี้หมายความถึงเรื่องความ อบรมจิตซะก่อน จิตถ้าหากยังไม่ทัน นิ่งจิตยังไม่ทันสงบ จิตยังไม่ทัน ตั้งมั่น ปัญญาก็ไม่มีที่เกิด ก็ยังไม่มีที่ตั้งที่เกิด ดังนั้นยังต้องหัดจิต ให้มันมีหลักคือสมาธิ สติควบคุม จิตให้แน่วแน่อยู่ในอารมณ์มันเดียว อันนี้จึงจะเกิดปัญญา ปัญญาคือความรู้แจ้ง เห็นจริง ปัญญาถ้าหากว่า ไม่ได้รับ ความสงบ ยังไม่ถึงซึ่งความสงบแล้ว ปัญญาจะไม่เกิด ปัญญาในที่นี้หมายความถึงความรู้ความเห็น หรือรู้รอบเรียกว่าปัญญา ท่านี้ปัญญานั่นนะ ถ้า ก็อธิบายให้ฟังแล้วว่า ปัญญานั้นเกิดที่จิต ถ้าจิตไม่รู้รอบถ้าจิตไม่สงบ สติคุมจิตไม่อยู่มันก็ไม่เห็นจิต ถ้าหากมันสงบแล้วคราวนี้ สติควบคุมจิตอยู่ในนิ่งแน่วอยู่ในที่เดียวอาการของจิตที่มันแวบออกไป ส่งสายไป ทั้งดีและทั้งชั่ว หยาบและละเอียด สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์หรือให้เกิดโทษโดยประการต่างๆมันออกไปจากจิตอันหนึ่ง จิตที่นิ่งแน่ว จิตที่นิ่งแน่วนั่นแหละ ที่เราไปรู้อาการที่มันออกจากนั้น จากไม่นิ่งแน่วนั่นนะ เรียกว่าปัญญา คือรู้ ความเป็นอยู่ของจิต หรือความเป็นไปของจิต จึงเรียกว่าปัญญา ถ้าหากเราไปรู้ตรงนั้นแล้วคราวนี้ จิตมันจะคิดนึกส่งสายไปตามอาการใดๆทั้งปวง ดีชั่วหยาบละเอียด ตามรู้ตาม เห็น เข้าใจ สิ่งใดที่ควรละสิ่งใดควรถอนควรทิ้ง สิ่งใดควร เอาไว้สิ่งใดควรเจริญให้งอกงาม ควรให้ตั้งอยู่หรือควรให้ สลายไป เรารู้ในที่นั้น เห็นในที่นั้น เรียกว่าปัญญา รู้รอบ อันนี้เรื่องลักษณะอาการของปัญญา อันนี้ถ้าหากเราไปเห็นตามเป็นจริงเห็นลึกซึ้งเข้าไปกันอีก เห็นรูปเห็นกาย ที่แรกเราก็เห็นว่าเป็นตนเป็นตัวเป็นเราเป็นเขา ใช้ปัญญาพิจารณาถี่ถ้วนไปอีก มันไม่ใช่ตนตัวเราเขาเป็นรูปสักแต่ว่ารูป คือเห็นเป็นธาตุ เป็นรูปเป็นนาม มันเข้าหลักเท่านั้นนะคราวนี้ ไม่ใช่คนนะคราวนี้ ถ้าหากว่าเราไปจับตรงนั้นนะดังที่มันออกไปจากนั้น ไม่ใช่คนไปแล้ว เป็นสักแต่ว่ารูปนาม เพราะจิตตอนนั้นไม่มีตนมีตัวไม่มีคนมีความรู้สึกเท่านั้น พอความรู้สึกกันนั่นน่ะ มาพิจารณาถึงเรื่อง รูปที่เป็นตัวอยู่นี่ มันไม่มีสมมติ มันไม่บัญญัติ ไม่ใช่คนไม่ใช่อะไรเป็นแต่สักแต่ว่ารูป ของที่อยู่ในรูปปะปนอยู่กับรูปมัน คือนาม ได้แก่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันเป็นนาม ทั้งนี้เห็นตามเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าท่านเทศนาสอนไว้ว่า คือรูปนาม เห็นตามพระองค์แหละ จิตมันสงบยังค่อยเห็นตาม ถ้าจิตไม่ทันสงบมันเข้าไปยึดรูปยึดนาม มันไม่อยู่นิ่งคนเดียวนะ มันก็เลยเอารูปเอานามมาเป็นตนเป็นคนใช่ เลยไม่เห็นของจริง เลยไม่เห็นธรรม เขาไม่เห็นธรรมคือเห็นอย่างนี้ ต้องอาศัยหลักคือความสงบแต่ก่อน อบรมสติให้ควบคุมจิตให้นิ่งอยู่ในที่เดียวแล้ว จิตที่มันแลบออกมานั่นแหละ มันจะไปปรากฏเห็นสิ่งสารพัดต่างๆเป็นธรรม ถ้าหากยังไม่นั้นถึง จิตนิ่งแน่วเป็นเอกคตาลม เราจะมาพิจารณาเผินๆอย่างที่เรามองกันอยู่ตามธรรมดายากที่จะเห็นได้ เพราะมันไม่ทันทิ้ง สมมติบัญญัติหรือมันไม่ทิ้งอาลัยอาวรณ์ ในรูปในกาย เห็นว่าเป็นตนเป็นตัวเป็นเราเป็นเขา เมื่อเราพิจารณาทั้งเรื่อง รูป เห็นเป็นสักแต่ว่ารูป เพราะจิตตรงนั้นเนี่ย มันออกมามองดูที่มันออกมาจากเอกคตานั่นนะ พอออกจากเอกคตามันมามองเห็นรูปสักแต่ว่ารูป รูปนั้นเลยเป็นธรรม คำว่าเป็นธรรมคือมันเกิดมันดับอยู่อย่างนั้น ท่านเรียกว่าธรรมหรือธรรมธาตุ ธรรมในที่นี้นั่น ตามตัวหนังสือบาลีท่าน มันออกมาจากธาตุธาตุ ธาตุธาตุเป็นไปในความทรงอยู่ก็หมายความว่า มันทรงตัวมันอยู่เท่านั้นน่ะ คือว่าเท่าที่มัน ทรงอยู่ได้แล้วมันก็เกิดดับไปทรงอยู่แล้วก็เกิดดับสภาพของมันทรงอยู่อย่างนั้นคือเป็นอยู่อย่างนั้นจะเรียกว่าทรงไว้ซึ่งสภาพของมัน ไม่ใช่มันทรงไม่เกิดไม่ดับ มันเกิดขึ้นแล้วดับไปเรียกว่าสภาพมันเป็นอยู่อย่างนั้นที่เรียกว่าทรงไว้ ซึ่งสภาพของมัน ธรรมะ ที่ว่าทรงไว้ก็หมายความว่ามันเป็นอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ของใครไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่อะไรทั้งหมดหากเป็นอยู่อย่างนั้น จิตที่เราไปมองเห็นพิจารณาเรามองเห็นตามเป็นจริงมันเป็นอยู่อย่างนั้น เรียกว่าเห็นธรรม เรียกว่ารู้ธรรม ถึงธรรม ไม่ใช่ถึงที่อื่นไม่ใช่ไปถึงโน่นถึงนี่ เข้าถึงตรงความจริงนั่นแหละเรียกว่าถึงธรรม ธรรมทั้งหลายนั้นมันมีของมีอยู่เป็นอยู่ สภาพของมันอยู่แล้ว เรามาหัดใจเท่านั้นนะ มาหัดใจของเราให้มันเข้าถึงหลัก มีสติควบคุมจิตให้เข้าถึงหลักเป็นเอกคตา จิตเอกคตาลมแล้ว แล้วก็มองออกมาดูจึงจะเห็นชัดถึงธรรมได้ธรรม ธรรมทั้งหลายเป็นของมีอยู่หมดทั่วทั้งโลก ถ้าเราไปมองเห็นตรงนั้นนะเป็นธรรมทั้งโลกเลย ที่ท่านแสดงทั้งเรื่องโลกธรรม คือว่าการได้ เรียกว่าได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ สรรเสริญแล้วก็นินทาสุขแล้วก็ทุกข์ มี8อย่าง ได้คือว่าได้แล้วเสื่อม ก็เข้าก็เกิดดับที่ว่านี้ คือตัวของเราเนี่ย ไม่ต้องพูดอื่นพูดตัวของเราซะก่อน เราได้คืออัตภาพขึ้นมา แล้วก็ค่อยแปรอัตภาพไปก็เสื่อมไปในผลที่สุดก็ดับสลายไป เรียกว่าได้ แล้วก็เสื่อม เรียกว่าได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศก็ไม่ต้องอื่นที่ไกลไม่ต้องพิจารณาอื่นไกลเรียกว่าตัวของเรานี่นะ ยศ ชื่อเสียงเกียรติยศชื่อว่าคน ชื่อว่าคนชื่อว่ามนุษย์ สมมติว่าเป็นคนสมมติว่าเป็นมนุษย์ อันนี้แหละยศ คราวนี้คนและมนุษย์นั่นน่ะมันจะเสื่อมได้เหมือนกัน ในผลที่สุดก็แปรสภาพไปเป็นผี เป็นศพ แตกดับ อันนี้ได้ยศเสื่อมยศ ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ สุขทุกข์ ก็มีพร้อมอยู่แล้ว วันหนึ่งวันหนึ่งหรือขณะหนึ่งแหละขณะจิตหนึ่งแหละ มีสุขขึ้นมา ในเมื่อจิตของเราสงบ และความสุขเยือกเย็น จิตไม่สงบก็หวั่นไหวเดือดร้อนเป็นทุกข์ ร่างกายของเรานั่งอยู่ก็เหมือนกัน นั่งอยู่เบื้องต้น แล้วก็ได้รับความสุขนั่งนานๆก็เกิดทุกข์ เข้ามาแทรกเข้ามาคือเจ็บเมื่อยนั่นนี่ หรือเรานั่งนานๆนั่งไม่ไหวก็เรียกว่า ทุกข์แล้ว แล้วเปลี่ยนอิริยาบถอื่นอิริยาบถที่เราเปลี่ยนครั้งแรกก็ได้ความสุข ต่อไปหน่อยนึงก็เกิดทุกข์ขึ้นมา อันนี้แหละได้สุขแล้วเสื่อม สุข ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ มีสุขแล้วก็ได้ทุกข์ สรรเสริญแล้วก็นินทา สรรเสริญตรงไหนสรรเสริญก็คือว่า ชมเชยยินดีว่าตนได้อัตภาพเป็นมนุษย์ มีความสมบูรณ์บริบูรณ์ เดี๋ยวเจ็บไข้ได้ป่วยเอาแล้ว เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้น นินทาแล้วเกิดนินทาขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวแตกสลายดับสูญกลัวเกลียด นินทาขึ้นมา อันนี้เป็นธรรม ธรรมของโลก โลกเขาหากเป็นอยู่อย่างนั้น มนุษย์สัตว์ใครก็ตามเธอเกิดขึ้นมาอยู่นี้ทั้งนั้นไม่ได้หนีจากนี้หรอก แต่เราไม่เห็น เห็นหรอก แต่มันเห็นไม่เป็นธรรม ได้ลาภก็ยินดี เสื่อมลาภก็เสียใจมันไม่เป็นธรรม นั่นเป็นธรรมในทางที่ชั่วทางไม่ดี นั่นเป็นโลกธรรมของโลกแค่นั้น ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ ได้สุขแล้วก็ทุกข์สรรเสริญแล้วก็นินทา โลกทั้งหลายเขาเป็นอยู่อย่างนั้น อาการของโลกมันเป็นอยู่อย่างนั้น เลยเรียกว่าโลกธรรม คราวนี้นักปฏิบัติ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่านั้นโลกธรรมไหม เราจะเอาโลกธรรมหรือจะเอาธรรมของพระพุทธเจ้าสอน อันนั้นเป็นธรรม เศร้าหมองอันนั้นเป็นธรรม ไม่ผ่องใสธรรมอันนั้นเป็นธรรม สกปรกไม่สะอาด ชอบไหม ถ้าหากไม่ชอบแล้วอย่าไปเอาอันนั้น เรามาพิจารณา ให้เห็นว่ามันเป็นของโลก เราไม่ชอบโลกเราไม่ต้องการโลก เราไม่ปรารถนาถึงเรื่องโลก เราก็จะไปเอามันสิ ให้เห็นมันจะสิ เรื่องของโลกเลยออกมาเป็นของเราทำไม คน เราที่อยู่ในโลกโดยส่วนมากมันเป็นยังไง เมื่อโลกธรรมเกิดขึ้นมาแล้วนะ คำว่าไม่ต้องการและไม่ปรารถนา แต่ความเป็นจริงเลยเป็นการไปรับเอา เช่นได้ทุกข์ แทนที่จะเกลียดและเบื่อหน่าย ยอมสละเสียเรื่องทุกข์ แต่ไม่ยอม กลับไปเอาทุกข์มาไว้ในใจของตน เอามาหอบไว้ในใจของตน ให้กลุ้มอกกลุ้มใจ เดือดร้อนเป็นทุกข์ อันนี้ไม่ใช่ทิ้งเป็นเรื่องเอา เกลียดแต่ว่าเอา นั่นแหละเรื่องธรรมของโลกเป็นอย่างนั้น ที่เรียกว่าโลกธรรม ถ้าธรรมอันนั้นเป็นธรรมไม่สะอาด เศร้าหมองธรรมอันนั้นเป็นธรรมสกปรก เดือดร้อนเป็นทุกข์ ถ้าหากธรรมสะอาดไม่เป็นอย่างนั้น เห็นเป็นเรื่องโลกธรรมใช่ แล้วเราปล่อยสละ วางไปใช่ คือมากำหนดเอาที่ใจ ใจเป็นคนไปยึด ใจเป็นคนไปเกาะไปกวยเอาใจไปเอามาเป็นของเรา คำว่าใจเอาเป็นของเรานั้นหมายความว่า โลกอันหนึ่งใจอันหนึ่ง มันจึงค่อยไปเอามาเป็นของเรา เหตุนั้นเราจึง เมื่อเราฝึกหัด จิตให้เข้าถึงเอกคตาแล้วมันไม่มีเรื่องโลกมันไม่อยู่ในที่นั้น พอจิตที่มันออกไปจากเอกคตา มันไปยึดเราก็เลยจากมันไปยึดของภายนอก ไปยึดโลกธรรม เมื่อเราเบื่อหน่ายเกลียดโลกแล้วไม่พอใจเราก็อย่าเอามาไว้ในใจของเรา เราก็รักษาใจเราไว้ เมื่อรักษาใจเราไว้นั่นก็เห็นเป็นโลกมันนั่นก็เห็นเป็นธรรม อันนั้นเห็นเป็นธรรมชัดทีเดียว อ๋อธรรมมันเป็นอย่างนี้เอง คือหมายความว่าเราเห็นโลกธรรม ชัดแล้วเราไม่เอามาไว้ในใจของเรานะเรียกว่าเห็นโลกเป็นธรรม คราวนี้เราเห็นธรรมชัดแล้วคราวนี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้รู้จัก ถึงเรื่อง ธรรม ทั้งที่เป็นของในโลก ความเป็นจริงเป็นของโลกนั่นแหละ ให้แยกออกให้เป็นโลกซะให้เห็นเป็นโลกซะ แล้วเกลียดแล้วไม่พอใจ เราไม่ปรารถนาก็อย่าไปเอามาไว้ ในใจของเรา ถ้ามาไว้ในใจของเรามันเลยกลายเป็นโลกไปแล้วใจเรา ถ้าเราแยกออกมา ใจของเราจากโลกซะ เราเห็นธรรมแล้วค่ะนี่ ชัดตามเป็นจริง สุขทุกข์ ก็เหมือนกัน เห็นไหมอย่างที่เรานั่งเนี่ย เรานั่งทำความเพียรภาวนา ถ้าเราจิตของเรายังไม่ทันรวมเป็นเอกคตาคือมันยังไม่ทันปล่อยวางโลก มันจะต้องเดือดร้อนเป็นทุกข์ เจ็บเมื่อยตรงนั้นตรงนี้อะไรต่างๆสารพัดทุกอย่าง ถ้าหากเราพิจารณาเอาอันนั้นเป็นเรื่องโลกมันไม่เป็นธรรม ถ้าเราเห็นอย่างนี้ ถึงแม้อาการเจ็บ จะมีปรากฏอยู่บ้าง เพราะประสาท มันมีการรับรู้ ถึงเวทนา แต่ก็ไม่กระสับกระส่าย สักแต่ว่ารับรู้ เราแบ่งส่วนแบ่งสัตว์ออกไว้ ถึงเรื่องเวทนากับจิตเป็นคนละคนกัน จิตไปรับรู้เวทนาเวทนาเป็นเรื่องโลก เราแยกจิตออกจากเวทนาเอาไว้อีกส่วนหนึ่งต่างหาก ให้เห็นเวทนาเป็นธรรม อย่าให้เห็นเป็นตนเป็นตัวการพิจารณาอย่างนี้ เรียกว่าพิจารณาธรรมทุกสิ่งนะส่วนอื่นต่อไปนอกนั้นจากนี้ก็เหมือนกัน กิเลสตัณหาสารพัดทุกอย่างที่มันเกิดมีขึ้นมาอารมณ์ทั้งปวงหมด ทุกสิ่งทุกประการ ถ้าหากเราจับหลักอันนี้เราพิจารณาใช้ได้ทั้งหมดนอกนั้น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตาเป็นอนิจจัง นี่ของไม่เที่ยง เราเห็นเป็นธรรมของไม่เที่ยง อย่าเอาเราไปเป็นของไม่เที่ยง คือว่าอย่าเอาใจเป็นของไม่เที่ยง ให้เห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยง ในผลที่สุดพระพุทธเจ้านั้นเทศนาว่า สัพเพสังขารานิจจา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจา แล้วคราวนี้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นสังขาร ทั้งหมดเนี่ยเป็นสังขารจึงรวมเรียกว่าสัพเพสังขาราอนัตตาอนิจจา สังขารทั้งปวงหมด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ดีหรืออะไรทั้งโลกธรรมทั้งแปดก็ดี เป็นธรรม อธิบายมาทั้งหมดอธิบายมาลงต้นเป็นธรรมทั้งนั้น ในผลที่สุดท่านยังรวมเรียกว่า สัพเพธัมมานัตตา ไม่ใช่ของใคร มาบอกบังคับไม่ได้จะให้ไม่อยู่ในบังคับของตนก็ไม่ได้เราจะบังคับมันเป็นก็ไม่ได้ มันเป็นอยู่ตามสภาพของมัน อย่าไปเอามาเป็นตนเป็นตัว อย่ามาเป็นของเรา ให้ไว้ตามสภาพของมัน การเห็นตามสภาพอันนี้เรียกว่าเห็นธรรมถึงธรรมรู้ธรรม เข้าใจ ในธรรมทั้งหลาย เราก็สบาย ใครเป็นคนสบายอันเรานั่นเลยเป็นสบาย ในผลที่สุดเราก็ไม่มี ยังเหลือแต่ความไม่มีอะไร คือความสบาย เบิกบาน ปลอดโปร่งอยู่อันเดียวเข้ามา ถ้าไอเราก็ไม่มี ที่เรียกว่าเรานั่นคือสมมติเรียก คือหมายความว่าถ้าหากว่าเรา ไม่ถือว่าเราไม่สมมติว่าเราแต่แล้วมันก็จะแยกธรรมกับเราออกไม่ได้ อันนี้เป็นแต่สักว่าสมมติบัญญัติไว้เฉยๆเมื่อถึงตรงนั้นแล้วนั่น เราก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเป็นธรรมไปด้วยกันทั้งหมดตัวเราก็เลยกลายเป็นธรรม นี่แสดงถึงเรื่องธรรมในวันนี้อธิบายถึงเรื่องธรรมในวันนี้ มีหัวข้อพอที่จะกำหนดจดจำไว้ได้เพียงเท่านี้